ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมอิฐนะครับ อิฐในอิฐในการก่อสร้างนะครับ อิฐตัวนี้เป็นอิฐแดงนะครับ อิฐแดงสามลูกนะครับ ตัวนี้ อ่าใช้ก่อส่วนใหญ่นิยมใช้ก่อ ผนังผนังที่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตัวนี้ ตัวนี้ ช่วยในการ ความร้อนนะครับ ถามว่า คุณสมบัติก็คือ ก็น่าจะดีดีกว่าดีกว่าอิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกทั่วไปเนาะ เพราะว่า อิฐตัวนี้ มันจะมีรูโป่งนะครับรูโป่งข้างในนี้นะฮะ แต่สองนี้จะช่วยซับเสียงแล้วก็ความร้อนนะครับน้ำ การไหลผ่านของน้ำก็จะ ไม่ซึม นะครับตัวนี้ ถ้าเป็นประเภทอิฐบล็อกอย่างนี้นะครับ อิฐบล็อกนี่ เก็บเสียงไม่น้อยเก็บเสียงอ่า ไม่ ดีเท่าอิฐแดงนะครับอิฐแดงสามรูนะครับอิฐบล็อกก็จะ ไม่เก็บเสียงนะครับน้ำก็จะซึมได้ตัวนี้ นะฮะซึมได้ นะ ซึมได้ ผ่านได้อะถ้าถ้าตัวลักษณะตัวนี้ฉาบแล้วทาสีแล้วก็ มันลักษณะของสีก็จะแตกพองออกมานะถ้ามีถ้าน้ำซึมผ่านเข้าไปนะ อิฐประเภทหนึ่งก็จะเป็นอิฐตันนะฮะ อิฐตันนะฮะอิฐตันก็เล็กนะ ลักษณะตันนะไม่มีรูนะครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอกว่าใช้ทำห้องน้ำนะครับ จะช่วยในการ ไหลผ่านของน้ำได้ดีนะไม่ซึมนะฮะ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นอิฐอิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบา มวลเบา อิฐมวลเบาตัวนี้จะ ช่วยในการ คุณสมบัติก็ ซับซับเสียงนะครับซับเสียง ซับความร้อนนะครับเพราะว่ามันลักษณะของอิฐมวลเบาเนี่ย ลักษณะของเขาจะหนานะฮะความหนาของเขาจะหนามากนะมีหลายขนาดนะนี่ตัวนี้น่าจะประมาณสัก เจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เจ็ดจุดห้า เซนนะฮะ แล้วก็ฉาบด้วยปูนอีก สองด้านนี่ก็ประมาณสักสิบเซนนะครับใช้ทำผนังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ อิฐตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ จะเป็นอิฐ นี่เขาเรียกว่าอิฐพันปีครับตัวนี้ อิฐพันปีตัวนี้นะครับ นี่อิฐพันปี ลักษณะของอิฐพันปี ก็จะมีรูเงี้ยคล้ายๆอิฐแดงนะฮะ แต่มีขนาดความกว้าง และความใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่าอิฐแดงเยอะนะฮะ ใช้ในการ ทนความร้อนนะครับเป็นไอเซรามิกนะฮะ ดังปิ๊งปิ๊งนะฮะ การฉาบการอะไรก็จะมีเส้นที่ยึดเกาะนะฮะตัวนี้ จะซับเสียงได้ดีนะครับอิฐพันปีนะครับราคาก็จะสูงนะฮะ ตัวนี้ราคาสูง สูงกว่าอิฐ บล็อก นะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่จะพาไปชมก็จะเป็น อิฐมอน อิฐมอนตันนะฮะ อิฐมอนตัน ตัวนี้นะฮะลักษณะ ใช้ก่อผนังห้องน้ำนะฮะ ลักษณะการก่อก็เขาจะก่อลักษณะอย่างนี้นะฮะแล้วความหนานะ ความหนากั้นน้ำ กั้นน้ำได้สบายนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นอิฐมวลเบามวลเบาไซส์ใหญ่นะฮะตัวนี้ ความแข็งแรงซับเสียงให้ความอบอุ่นนะฮะ บ้านไม่ร้อนตัวนี้ แต่ถ้าจะร้อนไม่ร้อนก็ขึ้นอยู่กับหลังคาโครงสร้างนะฮะ แต่ผนังนี่ก็จะช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะครับ แต่อิฐอิฐแดงสามรูเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากนะครับในงานก่อสร้างนะ ในงานก่อสร้าง เพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็ถือว่าได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะใกล้เคียงกับ อ่ามวลเบานะครับแต่มวลเบานี่ก็ น้ำซึมนะถ้ากักขังน้ำก็ซึมไหลผ่านได้นะครับแต่ถ้าเป็นประเภทอิฐแดงพวกเนี้ยมันจะ ไม่ค่อยซึมครับซึมก็ซึมน้อยน้อยกว่านะฮะ เนาะ ถึงได้นำมาขายในปริมาณที่เยอะกว่าตัวอื่นนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอิฐพิเศษนะ อิฐทนไฟนะตัวนี้เขาเรียกว่าอิฐทนไฟ อิฐทนไฟอิฐทนความร้อนนะใช้ทำเตาหลอม ต่างๆตัวนี้นะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เนาะ ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูอิฐนะครับใครมีสงสัยเรื่องอิฐอยากสอบถาม เป็น จะทำบ้านใหม่ยังไม่มีความรู้พอก็สอบถามได้นะครับรวมถึงราคานะครับปัจจุบันนะครับถ้าเรารู้เราก็จะตอบ ให้นะครับสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม